ยังอีกเนาะ
ขมขี้เด้
ของมักอีกแล้ว ของมักอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ดูดน้ำมันพร้อมเลย มาด ไข่ลูกอีกแล้วอะ ไปเมืองยามใดซื้อแต่ไข่ลูก อู้ย ปวดโพเว้ย อู้ย ก็คือขนคิงลูกเฮ้ย เจ้ากินปานนี่บ่ โอ้ย กินไข่ลูกเป็นโตเลย ขนคิงลูกเลย
ประกาศหาผัวใหม่ ผัวสิปะแล้วว่ากินไข่ลูก ผัวย้าน
โอ้ย
ไผกินไข่ลูกคือข่อย มาหาข่อยเด้อ
โอ้ย อุ้ย เบิ่งพุ่นนะ คันได้ไปเมืองซื้อมา เอาใส่จานหน่อยดิ คันได้ไปเมืองซื้อมาเป็นจักเท่าไหร่หน่วย โอ้ย ปวดโพเว้ย
10 หน่วย
บ่ อุ้ย โอ้ย เป็นตัวเลยนะครับ
น้อง
มันต้องดูดน้ำมันว่ะ
ขี้บ่นี่
โอ้ย
ขี้มันอีหลีนี่ก้นมัน
โอ้ย มันอยู่ในกันนะพุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย อุ้ย มันแซ่บบ่น้ำมัน
แซ่บ
อู้ เป็นตัวเลยทีนี้ เอา
แซ่บด้วย
วางไว้ซะก่อน เออ วางไว้ซะก่อน
แต่ว่าข้อยบ่มักเด้อ ม่วนที่เขาปิ้งนะ มันแห้ง แต่ว่า
จึงทำการแสดง ติดปากกันทั้งข้างปาก อุ้ย เย็นไข่ลูกอย่างหนัก อุ้ย เป็นจั่งไดมันคือสูตรเด็ด โอ้ เล่นไข่ลูกก็รู้เว้ย เมียข่อยวันนี้ โอ้ย กระโปด โอ้ย โอ้
กินเบิดอยู่บ่ ยังถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอยู่บ่ได้กิน
โอ้ย ภาค 2 กินไข่ลูกเป็นตัว
อู้ ขามันบวมว่ะ สงสัยมันออกบ่ได้
โอ้ เออ บ่มีน้ำจิ้ม บ่มีอิหยัง บ่มีแนวแก้รับคาว ผักผอกผักแพว ใส่เลย
บ่เป็น
โอ้ ไข่ห่างๆ หรือไข่ลูก โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ ได้แต่เสียวข่อย อ้า
เบิ่งขี้มัน
โอ้ย กินกิน อย่าวิพากษ์วิจารณ์ นำมัน โอ้ โพดโพเว้ย
ข้าหามา คือบ่ทุกคนออก พอดีแล้วกูไปกินมานานแล้วคนอยู่เนี่ย
โอ้ย อู้ ใส่มุมเบิดหน่วยเลยดิ ว้า
ก็เหม็นมันหน่อย ยิ่งเหม็นยิ่งอร่อย
โอ้ โอ้ แมงวันจะตอม ปวดโพเว้ย
เอา บ่กัน มาหัว
ข่อยขนคิงลุก โอ้ย ขามันพุ่นน่ะ
ขามันแบบ ขามันแบบไก่ต้มมันคือหยังเนาะ
โอ้
มันไก่จะต้มไก่จะคือเหียนกัน <laughs> ฮะ
โอ้
ก็คือ
ดึก
กินน่องมันกัน
โอ้ย
อันน่องมันบ่ใหญ่เนาะ ขามันก็บ่ใหญ่ มันโตมันก็บ่ใหญ่ คันต้มมันใหญ่มันก็เต็มหม้อ ตอนนี้มันน้อย
มับเข้าไป มับเข้าไป โอ้ย
อันนี้ไข่ ไข่อะมัน
ไข่หยัง
ไข่แก่
โอ้ย
อีหลี
ไข่แก่ๆ ก็มีบ่
ไข่แก่ๆ มันสิเป็นน้อยๆ เหลืองๆ ใช่ไหม
โอ้ย เอา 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 เอาคักๆ โลด กินเบิด 10 กว่าหน่วยแล้วนี่ โหดโพด อุ้ย